สวัสดีค่ะ ถ้าใครนะคะสนใจเพิ่มยอด ฟอล IG ไม่ควรพลาดคลิปนี้ค่ะ ยอดที่ขึ้นนะคะก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ยอดขึ้นรัวๆเลย แล้วก็จะช่วยทำให้นะคะร้านค้าดูน่าเชื่อถือช่วยเพิ่มยอดขายได้อีกด้วย ซึ่งมีวิธีการยังไงนั้น แล้วก็ทำยังไงบ้างก็มาดูกันเลย ถ้าใครนะคะสนใจเพิ่มยอด Follow แบบคลิปเมื่อสักครู่นี้ก็มาเว็บนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้นะคะ หน้าตาเว็บนะคะก็จะเป็นแบบนี้เลย จากนั้นนะคะไปที่มุมบนขวามือค่ะ จะมีให้เลือกบริการนะคะ ไปที่บริการ IG ค่ะ นี่เลยค่ะบริการ IG นะคะ จากนั้นก็ไปโปรที่เราต้องการเลยค่ะ ก็คือ follow IG นะคะ ก็คือรูปนี้เลย จากนั้นนะคะก็คลิกที่ Line เพื่อที่จะไปสั่งซื้อได้เลยค่ะ ก็คือตรงนี้เลยจิ้มไปได้เลยนะคะ ก็จะขึ้นมาที่ Line นี้นะคะ ก็สามารถทักไปสอบถามแอดมินได้เลยนะคะ ก็จะมีแอดมินคอย support อยู่ตลอดเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็ทำการชำระเงินอะไรให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็รอยอดขึ้นได้เลยค่ะ งานเสร็จภายใน 12 ชั่วโมงนะคะ วิธีการก็ง่ายมากๆเลยค่ะ ใช้แค่ชื่อ IG นะคะ แล้วก็ถ้าใครนะคะบอกว่ามาจากคลิปนี้โดยการแคปหน้าจอคลิป YouTube คลิปนี้ไปให้แอดมินนะคะ เดี๋ยวแอดมินนะคะให้ส่วนลดอีก 10% ค่ะ อย่าลืมแคปกันนะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ